สวัสดีค่ะ เรามาเด็ดนะคะดอกแคนี่ใบเลยนะคะ อันนี้เป็นดอกแคเราเด็ดมาเยอะแล้วนะคะ ใบ ดอกแคเขาจะบานหน่อยนะคะ เพราะมันมีคนเอาไปจิ้มไปต้มนะคะ แล้วร้อนจิ้มน้ำพริกนี่ก็อร่อยนะคะ ใบนี่ก็ต้มได้นะคะ อันนี้เป็นแบบตูมๆนะคะ ตูมๆนะคะ มันขึ้นอีกนะคะ บนนู้นมันสูงนะคะ เป็นยอดเลย เนี่ยใบเนี่ยนะคะ ไปต้มนะคะ อร่อยมากนะคะ จิ้มกับน้ำพริกนะคะ อร่อยไปเลยนะคะ เสียงแอร์จะดังหน่อยนะคะ เสียงแอร์จะดังนะคะ เดี๋ยวเด็ดแค่นี้ก่อนนะคะ เนี่ยคือจนแบบว่ามันจะเหี่ยว แต่ก็เสียดายนะคะ เพราะว่าถึงจะเหี่ยวไปต้มกินได้อยู่แล้วค่ะ นี่นะคะ เป็นวิตามินที่ดีนะคะ ให้ไปค้นหานะคะ เป็นดอกแคนี่มันมีวิตามินนะคะ ดีมากเลยนะคะ ถ้าใครไม่ทราบก็ไปค้นหาที่ Google นะคะ Google นะคะ นี่นะคะ นี่ต้นเขาเนี่ยค่ะ เราก็ดึงออกมานี่ เนี่ย นี่เลยค่ะ เยอะมากนะคะ เอาไม่ถึงนะคะ เอาไม่ถึงนะคะ ดอกแคค่ะ นี่นะคะ เสียงแอร์จะดังหน่อยนะคะ เราก็มาเด็ด ใบนี่ก็ต้มกินได้นะคะ เดี๋ยวเราเด็ดไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้เราก็จะว่ากันใหม่ไปต้มเนี่ยเด็ดแบบนี้นะคะ ไปต้ม นี่นะคะ ตรงนู้นก็มีอีกเนี่ยค่ะ นี่ก็ปลูกอีกนะคะเนี่ยค่ะ ปลูก เราเด็ดเอาไว้ก่อน นะคะ นี่นะคะ ใบดอกมะดอกแคนะคะ โอ้ เอื้อมบ่ถึงแล้วจ้า เอื้อมบ่ถึงนะคะ เนี่ยยอดเขาอ่อนนะคะกำลังออกเลยจ้ะ ค่ะ อ๋อเดินตรงหลังบ้านนะคะ ไปดูนะคะ อันนี้ก็ยังไม่มีเวลาเก็บ นะคะเขาขึ้นตามต้นไม้นะคะ เราเอามาลงเอาไว้ นะคะ นี่นะคะ เนี่ยเด็ดมาได้แค่นี้นะ เดี๋ยวค่อยเด็ดอีกนะคะ ตอนนี้เวลาเย็นแล้ว อากาศ ร้อนก็ลดลงนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้ลดลงมากนะ อากาศมันร้อน นี่นะคะ ไกลก็จริงๆนะคะ นี่นะคะ ปลูกงามขึ้นมางามเลยนะคะ ชะอมนะคะ ชะอมต้นชะอมขึ้น นี่นะคะ ดูหลังบ้านนะเดี๋ยวน้องไก่มาอีกแล้ว อันนี้เดินภายในหลังบ้านนะคะ เดินออกดูเด็กไก่เต็มไม่ใช่ไก่ที่บ้านนะคะ ไก่บ้านคนอื่นเขาอ่ะเขาชอบแบบเข้ามานะ เข้ามาเยอะมากนะคะไปดูเวลาเย็นนะคะ เวลาเย็นนะคะ ถนน ดูน้องไก่ วิ่งไปมา พามาชมนะคะช่วงเย็นๆนะคะ เด็ดดอกแคนะคะ ก็พามาชมเนี่ยดูพระ ขึ้นนะคะ อันนี้เราจะมองเห็นไหม นี่นะคะ เรามองเห็นแต่เวลากล้องนี่มันจะไม่เห็นนะ นี่ เวลาจะตกดินแล้วมันก็ไม่ค่อยเห็น รถก็แล่นไปมานะกลุ่ม เนี่ยไก่จะอยู่กลุ่มนู้นนะคะ เนี่ยมองเนี่ยค่ะ ไอ้นี่นะคะ นะคะบรรยากาศ รถมันแล่นตามถนนนะคะ ไปไหนแน่ เหรอ อ๋ออยู่นู่นเลยเหรอค่ะ อยู่นู่นนะคะ ที่ขับรถ ก็ทักผู้ใหญ่แล้วเรียกแม่หมดนะคะเรียกแม่หมด แก่ๆแล้วก็เรียกแม่หมดนะคะ นี่พามาชมนะคะถนน รถแล่นนู้นนี้พรุ่งนี้ก็สงกรานต์แล้วเนาะ สงกรานต์แล้ว นี่ค่ะ พามาชมนะคะ บรรยากาศนอกบ้านนะ นี่นะคะใครชอบก็ ชมไปเรื่อยๆนะแต่นี้ยังไม่ไปกันนี่ตอนถ้าตอนเย็นๆก็ได้นะคะ นี่นะคะมองกลุ่มไก่เห็นไหมคะ ค่ะกลุ่มไก่นู่นกระดอกไม้ขึ้นสวย ตรงนู้นเลย ค่ะ นี่พามาชมบรรยากาศมันจะมีรถ10 ล้อนะคะแล่นไปมานะ นี่พามาชมตอนเย็นนะคะพระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดภยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ นะคะ